สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้เหมือนเดิมมารีวิวอีกแล้ว แล้วก็หนีไม่พ้นครับช่วงนี้บอกได้คำเดียว อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับสำหรับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ Strom Gorilla Type 2 ก็อยู่ในช่วงของการแบบตกแต่งเนี่ยให้มัน พอใจในสิ่งที่ผมต้องการนะครับ วันนี้ผมไปซื้อตัวนี้มาครับนี่ Motowolf ครับเป็นยี่ห้อแบรนด์ดังอันหนึ่งที่บอกเลยว่าวัสดุดีนะ แต่ว่าของปลอมในตลาดเยอะมาก ก็เลือกใช้ของแท้จะดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเหมือนเป็นตัวจุดจับยึดอะ เพราะว่าแฮนด์ของพวกมอเตอร์ไซค์อะ มันจะแบบมีพื้นที่ให้เรายึดได้น้อยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เป็นแฮนด์บาร์ที่มันแบบมีพื้นที่ยึดได้เยอะก็จะติดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะติดเข้ากับตุ๊กตาแฮนด์นะครับ รุ่นนี้เป็น Motowolf รุ่น MDL 3513ผมได้มาไม่ได้แพงนะ บอกไว้ก่อน300 300 หรือ 200 กว่าบาทผมจำได้ ซื้อแต่ละทีไม่เคยจำได้สักทีหนึ่งยังไงก็เดี๋ยวจะขึ้นให้นะว่าผมไปซื้อมาจากที่ไหนแต่บอกเลยว่าไม่แพงจริงๆนะครับ ได้มาเนี่ยเป็นของแท้แน่นอน ดูกล่องดูอะไรดิดูดี นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปติดตั้งที่รถนะครับ มาดูกันไม่มีอะไร นี่ครับเฮ้ยวัสดุ โอเคนะดูสิ Motowolf เห็นไหมตัวนี้มันจะยึดเข้ากับตุ๊กตาแฮนด์เข้าไป แล้วนี้ก็จะเป็น handle ที่เราสามารถจะเอาพวกอุปกรณ์มายึดติดได้อย่างเงี้ย ยึดอะไรเข้าไปก็ยึดเข้าไปนะครับ จุดยึดจะมีอยู่ตัวตุ๊กตาแฮนด์ยึด2ตัวนี้นะครับทำให้เรายึดได้แล้วก็ขยับเข้าออกได้ตรงนี้ด้วยเห็นไหม มันจะมีน็อตยึดตรงนี้อีกตัวนึง เพื่อจะขยับเข้าออก นะครับเผื่อบางทีแบบมันใกล้ตัวไอตัวอะไรอะ ไมค์ของตัวมอเตอร์ไซค์มากเกินไปนะครับ แล้วก็มีจุดปรับตรงนี้อีก เพื่อให้ทำเราสามารถจะหมุนตรงนี้ได้ไง ขยับได้ ว่าจะต้องการตรงไหนนะครับ แล้วก็ มีตำแหน่งนี้อีกให้ขันอีก นะครับ ก็โอเคนะ ผมสั่งซื้อสีดำมา จะได้แมทกับรถเอาสีแดงก็ดูแบบ มันก็แดงเกินไปอ่ะรถทั้งคันมันแดงหมดนะครับ ให้อะไรมาอีก ให้อะไร อันนี้ให้อันนี้มาหกเหลี่ยมใช้สำหรับขัน นะครับ ตัวใหญ่ขันอะไร ตัวใหญ่ขันน็อต เขาให้น็อตมา2ไซส์ยาวกับสั้น เห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตสแตนเลสหรือว่าน็อตธรรมดา แต่ดูจากทรงแล้วผมว่าน็อตธรรมดานะสนิมแน่ๆนะในอนาคตอาจจะต้องหาเปลี่ยน ใช้ไปก่อนนะใช้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเปลี่ยนก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ให้มาทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็คือให้ตัวยาว2ตัว ตัวสั้น2ตัวนะครับ แล้วก็ให้แหวนรอง นะ2อันนะครับ นี่ด้วย2อันเอาไว้ลองนะครับ เผื่อบางทีอาจจะไม่ต้องลองไหม แต่ต้องลองบ้างผมว่าอันนี้เพราะมันจะยึดเข้าไปกับตุ๊กตาแฮนด์เดิม ตัวนี้ก็จะวางเข้าไปตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เราใส่น็อตตรงนี้เนาะ น็อตตรงนี้เข้าไป ทำไมมันใส่แล้วนี่เราก็จะลองน็อตตัวนี้ นะครับลองน็อตตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวก่อน ต้องลองอันนี้สิเนาะนี่อันนี้ ลองนี้เข้าไปปึ๊บอย่างนี้นะครับอย่างนี้ ลองแหวนเนาะพอแหวนเสร็จเรียบร้อยปั๊บลองบูท ตัวนี้จะไปกดกับตุ๊กตาแฮนด์อีกทีหนึ่ง นึกออกนะมันจะพอดีนะครับเพราะถ้าเราไม่ลองบูทเนี่ยไอ้ตัวนี้ลงไปกับตุ๊กตาแฮนด์จริงๆมันจะแบบมันไม่พอดีครับต้องมีตัวนี้เพื่อลองอีกทีหนึ่งซึ่งตุ๊กตาแฮนด์แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันมันก็ขยับตรงนี้ได้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะราคาไม่แพงตัวนี้ใช้ไขกับตัวหกเหลี่ยมตัวใหญ่นะครับ ส่วนตัวเล็กใช้ไขอะไรตัวเล็กใช้ไขตัวนี้ ชุดของพวกนี้ใช้ตัวนี้ นะครับ เหมือนกันเห็นไหมอยู่นี่ได้หมดเลยนะ ก็แล้วแต่เขาให้มาด้วยเผื่อบางทีลูกค้าซื้อแล้วมันไม่มีนะแต่ว่าผมใช้หกเหลี่ยมของผมเองดีกว่า น็อตจะได้ไม่เสียนะครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวรถกันว่าใส่เข้าไปแล้วมันเป็นยังไง มาดูที่ตัวรถกันก่อนดีกว่าก่อนอื่นก็ต้องไขตัว น็อตของรถออกก่อน นะครับ เพื่อเราจะยึด ตัววางของเรานั่นแหละนะครับน็อตตรงนี้ยังไงผมว่ามันคงขึ้นสนิมแหละยังไงคงต้องซื้อเปลี่ยนใหม่แน่ๆผมเดานะ มันไม่ใช่สแตนเลสหรอก ความยาวน็อตโอ้ยสั้นมากเลย นะครับผมคงใช้ตัวยาวประมาณตัวสั้นประมาณนี้ดีกว่าไม่ต้องยาวมาก นะครับไม่งั้นเดี๋ยวล้นผมว่านะเพราะมันสั้นมากเลยดูสิถ้าเทียบกับตัวนี้ เพราะยังไงก็ต้องวางบูทอยู่แล้ว ใช่ ใช้ตัวธรรมดาพอนะครับเพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ตัวสั้น นะครับใช้ตัวสั้นดีกว่า2ตัวนี้ ใช้บูท2ตัวเพื่อใช้ในการกดนะครับแล้วก็มี แหวนรอง นะครับอ่ะ เราไขอีก1ตัว นะครับ ไม่อยากจับแฮนด์เดี๋ยวตำแหน่งแฮนด์เปลี่ยนเพราะว่า พอคลายน็อตตรงนี้แล้วมันจะไม่มีตัวยึดละ เดี๋ยวรีบประกบ นะครับ ข้างในมันจะมีแหวนอยู่ด้วย โอเค เรียบร้อยเราก็เอานี่ครับพระเอกของเรานี่วางเข้าไปเดี๋ยวผมดูได้วางไหนดี นี้ดีกว่าไหม นี่น่าจะดีนะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้ หรือว่าเอาอันนี้ไว้ข้างบนดีวะ ไม่ได้มันชนข้างบน วางประมาณนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ชนมาพอดีสนิทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอา บูทวางเข้าไปครับนี่เห็นบูทไหมเราวางบูทเข้าไปแล้วนะ นี่ครับวางบูทแบบนี้นะวางบูทแบบนี้ แล้วก็ ใช้น็อตของเรานี่แหละนี่ นะครับใส่แหวนเข้าไป แต่จริงๆผมว่ามันก็ไม่น่าต้องใส่ป่ะแต่ใส่ไปเถอะเขาให้มาแล้ว นะครับใส่แหวนเข้าไปยังไงพวกนี้เดี๋ยวคงต้องไปซื้อใหม่อยู่แล้วล่ะผมว่าน็อตมันเป็นสนิมแน่ๆเลยใช้ไปสักพักเนี่ย ทำกลางแดดเลยกลัวมองไม่เห็น มานี้ ใส่เข้าไปครับนี่ ปั๊บเรียบร้อย ยาวไปปะหัวน็อต เหมือนจะยาวเลยนะจริงๆนะผมว่านะยาวไปปะวะ ขออย่ายาวไปขี้เกียจไปซื้อใหม่เอาจริงๆได้ปะวะ หวังว่าจะไม่ยาวไปนะ ปรับอันนี้ลงมาก่อนจะได้ไขง่ายๆผมก็โรคจิตด้วยนะผมต้องให้มันตรง ต้องสมดุลอะไรประมาณนี้ผมแม่งโรคจิตเฮ้ยได้เว้ยไม่ต้องซื้อน็อตใหม่ แต่เอาเหอะยังไงสุดท้ายนะผมว่าเดี๋ยวก็ซื้อใหม่อยู่ดีเพราะน็อตมันไม่ใช่สแตนเลส น็อตเป็นเหล็กธรรมดา ผมว่ามันขึ้นสนิมแน่ แต่ใช้ไปก่อน นี่ประมาณนี้ นะ แล้วก็ไขให้มันแน่นครับ ดูสิ ประมาณนี้เนาะ
อ๋อรถไฟฟ้า
อ้าวเวรกรรมมีแต่แบงค์ใหญ่
ได้ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ครับ เริ่มแต่งเริ่มแปลงก็เลย หาของใส่ ขี่เหมือนมอไซค์ปกติเลย แต่อัตราเร่งดีกว่า
เลขดีอ่ะ
โหดีแบบเหมือนพวกรถบิ๊กสกูตเตอร์เลย
อ๋อ100 1 2 3 4 900
ครับ
ขอบคุณครับ
จดทะเบียนได้ด้วยไง
Strom
ใช่
คันเท่าไหร่เนี่ยพี่
นี่ผมได้มา60,000 66,000
อ๋อ อ๋อมันแพงเหมือนกันนี่มันก็ดีอะเพราะ
มา
ถูกๆมันไม่แรงเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วถูกๆพวกแบตเตอรี่มันจะไม่ค่อยดี
ไม่ อ่ะกำลังมันอาจจะไม่เหมือน
ใช่แล้วก็ระยะทางมันไม่ work คันนี้ผมใช้แบตตัวใหญ่ work ใช้ดีเลย ก็อย่างที่เห็นครับ ไป ป้ายยาชาวบ้านอีก คือ สรุปว่าใส่ไม่ได้ก็เลยต้องไปซื้อน็อตสแตนเลสมาใส่นะครับ ก็ป้ายยาเฮียร้านมอเตอร์ไซค์ไปด้วย นี่เมียก็เลยใช้ให้ไปซื้อขนมกินซื้อของกิน เดี๋ยวไปตลาดหน่อยแล้วกันถ้าอย่างนั้น ออกมาขี่โดยบังเอิญครับ ไม่ได้คิดว่าจะออกมาขี่นะเอาจริงๆ เพราะว่า น็อตที่จะใส่ตัวเมื่อกี้มันใส่ไม่ได้ เนี่ยอย่างพวก10 ล้ออย่างเงี้ยบอกเลยว่าอย่าแซงครับกลัวมากเลย หาจังหวะดีๆโล่งๆแล้วค่อยแซงประเภทมุดนี่บางทีแบบเสี่ยงนะ เดี๋ยวดูก่อน ขี่ใกล้มากก็ เดี๋ยวโดนน้ำกระเด็นโดนอะไรไม่รู้สกปรกใส่ ขี่ก็ให้สัญญาณนิดนึงว่าเรามา เพราะรถใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าเขาจะมองไม่เห็นเรานะในมุมด้านข้างหรือว่าด้านหน้าเลยนี่บอกเลยด้านหน้ามองไม่เห็นนะเอาจริงๆแต่ลองปล่อยมือได้เป็นไงวะโอ้โหปล่อยมือไม่ได้เว้ยดิ้นเว้ย อาจจะเป็นเพราะยางด้วยมั้งยางแบบมัน พวกล้อ12เขาจะไม่ได้ถ่วงยางกัน ไม่เหมือนพวกรถล้อใหญ่มันจะถ่วงมานะ ก็เลยปล่อยมือไม่ได้ฮะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันครับเดี๋ยวดูของกินก่อนแล้วกัน ได้กับข้าวแล้วกลับบ้านได้ครับ นี่ห้อยไว้ตรงนี้ เกี๊ยวน้ำหมูแดง เดี๋ยวไปทำต่อ เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม ติดตั้งไว้แล้วนะครับ Motowolf ใช้น็อตสแตนเลส เพราะว่าน็อตเดิมเนี่ยที่ให้มาเนี่ย ขนาดใช้ตัวสั้นแล้วก็ยังยาวไปครับทำให้ขันไม่ได้นะก็ไปซื้อน็อตสแตนเลสมาตัวละ20 บาทอย่างที่เห็นนะ แพงหรือเปล่าผมไม่รู้นะซื้อมาใช้ก่อน นะครับยังไงน็อตก็คงจะเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะนะจริงๆเป็นไปได้ผมอยากเปลี่ยนน็อตทุกตัวด้วยซ้ำไป นะครับตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนขึ้นสนิมแล้วเดี๋ยวว่ากันนะเปลี่ยนน็อตทุกตัวให้เป็นสแตนเลสให้หมดนะครับ คงไม่ได้ไปเอาน็อตสีอะไรมาอันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยเนี่ยไหมผมยึดจับ ตัว Motowolf อีกตัวที่ยึดมือถือไปแล้วนะครับเอามายึดจับไมค์ตัวใหม่ที่ผม แปลงนะอย่างที่เพื่อนๆดูในคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับใน episode อะไรวะ episode 8อันนี้จะเป็น episode 9นะครับสำหรับ Motowolf ที่เป็น handlebar จับนะนี่เห็นไหม ไม่บังไมค์ด้วยนะเห็นไหม อยู่ในตำแหน่งโอเคเลย ของแท้นะอันนี้ ไม่ได้ซื้อของปลอมของปลอมมัน มีหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า Motowolf ของปลอมเยอะเหมือนกันนะ ก็งานดีครับงานดีใช้ได้เลยแต่ว่าพวกน็อตเนี่ยไม่รู้จะขึ้นสนิมไหมอาจจะขึ้นสนิม ถ้าขึ้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาซื้อน็อตสเตนเลสเปลี่ยนให้หมดนะครับนี่เป็นไง ดูดีเลย เอ๊ะ ก็ฝากมาแล้วครับเพื่อนๆยังไงดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy6395 ครั้งหน้าจะเจออะไรอีกรอติดตามกันครับหนีไม่พ้นรถไฟฟ้า Strom แน่นอนครับ